อันนี้จบปริญญาใหม่ๆ มาครับ จบปริญญาแล้ว รับปริญญาแล้ว กลับมาอยู่นำพ่อวีได้เดือนกว่าๆ นี่ล่ะ ผู้บ่าวจากทางสกลนครนะครับ อันเป็นหมอลำซิ่งเนี่ย เป็นนักร้องอิเล็กโทนเนี่ย อันช่วงที่เรียนนะครับ ตอนนี้พลิกผันมาอยากเป็นพระเอกศิลปินภูไทได้เดือนเศษๆ แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับผม
ชื่ออีหยังแนะนำสู่กันฟัง
ครับ อาจอรินทร์ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ
มันจะได้มาเสียงไง ผู้ใดบอกเบอร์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  อย่างเพียงพอยีวี เอา เพิ่นนี่ลำใส่แคนยังบ่ทันเก่ง
ครับ
นะครับ บ่ทันได้เป็นนะครับ บ่ทันได้ลำใส่แคน เอาร้องเพลงสดๆ เกริ่นสดๆ ให้เพิ่นฟังจังมีเพลงให้เพิ่นฟ้อน
ครับ
เพลงหยัง
สดๆ เอาสดๆ
เออ สดๆ เพลงไหนว่ามันคักๆ นะ
ละไปอยู่ไสละแฟน ละคนฮักเจ้าแปรตาย ยังคิดฮอดอยู่คือเก่า ละได้แต่กอดความเหงา ยามขาดเจ้าอยู่ไกล บอกใจไว้ว่าให้ทน ละกลับมาเด้อ อ้ายเอิ้นเถิงใส่หม้อหนึ่ง นายมือหนึ่งนอหลายหน ร้อยเป็นมนต์เป็นใจ เจ้าอยู่ไส ให้คืนมา
สดๆ ครับพี่น้องนะครับ ความใฝ่ฝันอยากเป็นพระเอก ศิลปินผู้ไทยฝากไว้กับพี่กับน้อง สนับสนุนนำแม่กันแล้วกัน บ่าวอาจอรินทร์ ผู้บ่าวจากทางอำเภอพนา จังหวัดสกลนครครับ บ่าวผู้ไทยนี่นี่ ผู้ไทยคือวีระพงษ์นี่ล่ะ คนผู้ไทยเสียงดีตัว เอาดนตรีมา ย่องเจ้าของแล้ว มา บัดนี้จัดมา ลุกขึ้นมาฟ้อนนำกันนะครับ บัดนี้นะ ครับ พระเอกน้อยของเฮา